กล้องติดรถยนต์ราคาสบายกระเป๋า ของแถมเพียบ DENGOTRINITY WIFI สอง กล้องที่ใช่ ยังไงก็คุ้ม ความคุ้มแรกคือให้มาครบทั้ง สาม มุมมองในตัวเดียว ทั้งกล้องหน้า กล้องหลัง และก็กล้องห้องโดยสาร ครบจบในกล่องเดียวเลยครับ คุ้มที่ สอง คือให้ฟังก์ชันมาจัดเต็ม โดยที่เด่นๆเลยคือ G Sensor ที่จะล็อกไฟล์ทันทีที่รถได้รับแรงกระแทก และฟังก์ชันอื่นๆ เช่น บันทึกขณะจอด และบันทึกวนซ้ำไม่ให้เมมเต็ม ใช้งานได้แบบครบเครื่องเลยครับ การติดตั้งก็ทำได้เองง่ายๆ แค่ใส่เมม แปะฟิล์มใสกันรอย ติดตัวกล้อง เสียบสาย ทั้งสายชาร์จ และสายกล้องหลัง ก็พร้อมลุยไปกับคุณแล้วครับ และกล้องตัวนี้ก็มี Wi-Fi ไว้เชื่อมต่อแอป Weather ดูภาพสดหรือภาพย้อนหลังได้ทันทีไม่มีสะดุด จะบันทึกหรือแชร์ต่อก็ทำได้ภายในแอปเลยครับ คุ้มที่ สาม คือของแถมจุกๆ ได้ทั้งน้ำยาเช็ดกระจก น้ำยาเคลือบยางดำ ฟองน้ำเคลือบยางดำ ฟองน้ำล้างรถ ผ้าไมโครไฟเบอร์ และอุปกรณ์ในกล่องแบบครบๆไปเลยครับ สายชาร์จที่จุดบุหรี่ สายกล้องหลัง คู่มือภาษาไทย ใบรับประกัน แผ่นใสกันรอย ขายึดกาว สาม เอ็ม ติดกับตัวกล้อง และคุ้มสุดท้าย เพราะกล้องตัวนี้มีประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีเต็ม ใครสนใจจิ้มตะกร้าด้านล่างได้เลยครับ